สวัสดีวันที่ 23 เดือน 9 ปี 2020 นะคะ วันนี้เรามาคุยเรื่องลุงพลกันดีกว่า เพราะว่าลุงพลนี่อินเทรนด์มา จะ 3-4 เดือนแล้วนะ แกก็ มีตัวตนขึ้นมานะ ก็ ถ้าแกไม่มีความผิดอะไรในเรื่องของคดีชมพู่ น้องชมพู่ก็ยินดีกับแกนะ แต่ถ้าเกิดผลออกมาว่าแกมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย ก็หงายหลังกันทั้ง ค่อนประเทศนะคะ เพราะว่า <laughs> แกก็ได้อานิสงส์จากคดีน้องชมพู่มาเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห ไปเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่น นะคะ ก็ จากที่ แกตอนแรกแกก็ไอ้นี่มั้งรู้สึกว่าแกจะเคย อยู่กรุงเทพแล้วแกเคยขายไก่ย่างอะ กับป้าแตนน่ะ แล้วแกก็กลับไปอยู่บ้าน แกก็อาจจะยังไม่ได้กลับไปอยู่นานน่ะเนาะ บ้านช่องอะไรก็ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่มีประตูฝาบ้านอะไรก็ไม่มีนะ เอาผ้าปิด เอาผ้าบังเอาไว้ ห้องน้ำก็เอาเป็นผ้าบังอ่ะ มันไม่มีกำแพงอ่ะ แล้วพอเกิดเรื่องขึ้นมาแบบ คนก็มาเทคะแนนให้แก เพราะว่าสาวิตรีแม่น้องชมพู่อ่ะ บอกนักข่าวว่าสงสัยในตัวลุงพล อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลุงพลเขาก็รักหลานเขามากอ่ะ เขาก็คงอยากได้ลูกสาวเนาะ เสร็จแล้ว ก็คนก็เลยอะไรเนี่ย ทำไมสาวิตรีเป็นได้ขนาดนี้ นี่น้องเขยนะ ถึงเป็นคนอื่นเข้ามา แต่ก็คือ เป็น สามีของน้องพี่สาว เนาะ เป็นลุงของชมพู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็คนก็เลยเทคะแนนให้ลุงพล แล้วแกก็หน้าตาใช้ได้อยู่นะ ออกแนวพระเอกลูกทุ่งอยู่นะ แล้วแกก็ร้องเพลงเพราะ แกก็โด่งดังได้ ขึ้นเวทีกับจินตลากับหญิงลี ไปได้ เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ ชื่ออะไรนะ ปิ๋มซีโฟ อะไรอย่างเงี้ย เขาจะทำน้ำผลไม้มั้ง เขาก็คงเจาะตลาด กลางๆอ่ะนะ แล้วก็ ก็ดีนะ แกก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเยอะเลย ก็มีบ้านมีอะไรเนาะ คนก็ให้เขาเรียกอะไรวะ โอนเงินเข้าบัญชี คือเหมือนใครที่ไม่ชอบสาวิตรีก็เทมาให้ลุงพลอ่ะ แต่คนเรามันก็แปลกนะ มันก็มี ถ้ามีอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องมีอีกฝั่งหนึ่งนะ ก็มีคนโอนเงินให้สาวิตรีเหมือนกันนะ ทั้งที่แบบว่า พฤติกรรมนางก็ไม่ธรรมดา พฤติกรรมนางเนี่ยน่าสงสัยมากแต่ว่ามันหาหลักฐานไม่ได้ไง เนี่ยซึ่งแบบว่ามันไม่ดีตรงที่ว่าในเคสเนี้ยมันไม่ดีตรงที่ว่ามันอาจจะเป็น ก็เขาเรียกว่า เป็นตัวอย่างอ่ะเป็นตัวอย่างให้ใครที่อยากจะฆ่าใครก็ แค่ใส่ถุงมืออ่ะ หาหลักฐานไม่ได้อ่ะแล้วนี่มันไม่มีกล้องวงจรปิดไง ในหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆเป็นทางผ่านอ่ะของ อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่เฮ้ยอะไรวะ ภาษาอีสานเรียกเอาลูกไปโผดเอาคือหมายถึงว่าเอาไปโผดก็คือเอาไปทิ้งอ่ะเหมือนเด็กเหมือนสมัยโบราณอ่ะถ้าใครแบบ เกิดมาเลิกไม่ดีหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเขาเรียกเลิกโจรเลิกโจรอะไรอย่างเงี้ยถ้าใจดีหน่อยถ้ามีตังค์หน่อยก็เอาไปฝาก หลวงพ่อ เอาไปฝากคนที่รู้จักให้เลี้ยงดูแทนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เมื่อก่อนเขาก็เชื่อโชคลางอ่ะเนาะเขาก็จะคงจะทายกันว่า เด็กคนนี้โตมาจะสร้างความเสียหายให้กับชีวิตอะไรอย่างนั้นนะเขาก็เอาไปโผดอ่ะเอาไปทิ้งอ่ะอันเนี้ยก็คือคนเขาก็บ้านนอกคนบ้านกกอกอ่ะ เขาก็เอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะเหมือนกับ เราก็ไม่รู้นะอันนี้คือสันนิษฐานนะ เสร็จแล้ว แต่ชีวิตลุงพลก็ดีขึ้นแล้วแกก็ได้เงินบริจาคเยอะนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยแกก็มีที่ปรึกษาดีๆหลายคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยแกเนาะเพราะว่าเห็นว่าแกแบบว่าตกเป็น เหยื่อของคดีอ่ะอันนี้คือยังไม่รู้นะแต่หมายถึงว่าเขาก็คิดว่าแกคงไม่ได้ทำแกก็ซื่อๆอ่ะ เสร็จแล้ว ก็มีคนคงมีคนแนะนำแกแหละว่าให้เอาเงินบริจาคที่คนบริจาคมาเนี่ยให้เอามาเป็นสิน เขาเรียกว่าเป็น เงินสินรางวัลน่ะ ให้กับคนที่ รู้บอกเบาะแสเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่อ่ะ ซึ่งอันนี้เป็น อันนั้นที่ดีนะเป็นการวิธีที่ดีที่จะแสดงความบริสุทธิ์ของแกนะ อันนี้คือเรียกว่าสุดยอดเลย ใครที่แนะนำแกในเรื่องนี้นี่ถือว่าดีมากแก ก็เลยบริจาคไป100,000ถ้าเกิดใคร รู้เบาะแสหรือแจ้งเบาะแสที่ จับตัวคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ได้ นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวมันอัปโหลดยาก สวัสดีแล้วชาวโลก